ถ้าแท้ไม่แท้เนี่ย ผมอยากให้สังเกตคือบริเวณท้องเนี่ยกับมือเนี่ยมันจะติดกันในพระแท้
ช่วงตรง ครับช่วงตรงท่อนแขน
ใช่ตรงบริเวณข้อมือเนี่ยกับท่อนแขนมาเนี่ยมันจะติดกันเลยในพระแท้นะแต่ส่วนในพระไม่แท้เนี่ยบริเวณร่องมือตรงเนี้ย
นะครับ นะครับ ครับผม
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการรู้ให้ชัดโดยผมนายที
ครับผมพจน์ ก้าวเทวาครับ
ครับมาเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากันนะครับ
ครับ
ครับพจน์วันนี้เรานำพระพิมพ์อะไรมา บรรยายกันครับ
วันนี้จะเป็นหมวดเนื้อผง ยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยนะครับเป็นพระปิดตากรมหลวงชุมพร นะครับ
ที่เขาบอกดูยากๆเดี๋ยวเราจะมาทำให้ ดูง่ายขึ้น
ครับ
ให้เข้าใจมากขึ้นเนาะ
ครับ
ครับผม พระพิมพ์นี้ ที่มาของพิมพ์พระนี้ยังไงครับที่มาของวาระนี้
คือ พระพิมพ์กรมหลวงชุมพรเนี่ยต้องบอกว่าชื่อนะฮะ
ครับ
ก็บ่งบอกถึงผู้จัดสร้าง
ครับผม
นะฮะก็คือเสด็จเตี่ยหรือเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ครับ
นะครับก็คือในคราวนั้นเนี่ย มีการไหว้ครู
ครับ
นะฮะที่วังนางเลิ้ง
ก็คือในกรุงเทพใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับผม ทีนี้ก็เสด็จในกรมท่านเนี่ยก็
ครับผม
เชิญ
ครับ
หลวงปู่ศุขท่านเนี่ยมาเป็นประธาน
ครับผม
ในการไหว้ครูในคราวนั้น
ครับ
นะครับที่วังนางเลิ้ง
ครับผม
ครับ
ก็พิธีนี้ที่บอกว่า3 วัน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็คือวันแรกเนี่ยจะมีการไหว้ครูทางหมอยา
หมอยาก็มีพวก ที่ มีรูปหล่อที่เป็นรูปฤาษี
ใช่ครับก็คือเสด็จในกรมท่านเอามา
ด้วยใช่ไหม อ่า
ร่วมในงานนะครับแล้วก็วันที่2เนี่ยไหว้ครูทางกระบี่กระบอง
ครับ ไว้โก
ครับแล้วก็วันที่3เนี่ยไหว้ครูทางไสยศาสตร์
อ่าครับ
นะครับหลวงปู่ศุขท่านก็ มาจากทางวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ครับผม
นะครับ
ครับ แล้วพระกรมหลวงชุมพรนี้ พิมพ์นี้
ครับ
มีกี่เนื้อครับ
จริงๆแล้วเนื้อผง
ครับ
มีการสร้างเนื้อผงนะฮะในวาระนั้นแล้วก็มีการจัดสร้างเนื้อชินตะกั่ว
ครับ เนื้อชินตะกั่วกับเนื้อ
ใช่ใช่ครับเนื้อผงแต่เพียงแต่ว่าเนื้อผงเนี่ยจำนวนสร้างจะไม่มาก
ผง
นะจะแจกเฉพาะเชื้อพระวงศ์
อืม ครับ
นะฮะแจกเจ้าที่มาร่วมงาน
อืมอืม
นะส่วนเนื้อชินตะกั่วเนี่ยก็คือแจกบุคคลทั่วไป
อืม
นะครับที่มาร่วมงาน
องค์นี้ใช่ไหมครับที่บอก
ครับ
องค์นิดเดียวเองเนาะ
อันนี้เป็นพระผง
อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะครับ
ครับส่วนก็อันนี้ก็จะเป็นชินตะกั่ว
อันนี้ ชินตะกั่ว
ครับมีสองเนื้อหาเอามาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชม
อืม เดี๋ยวผมเทียบกับเหรียญให้ดูนิดนึงครับเนี่ยครับ
ครับจะมีขนาดเล็ก
เล็กเล็ก เล็กนิดเดียว
ครับ
นะครับ ส่วน
คือต้องเรียนว่าอย่างนี้ฮะเนื้อผงเนี่ยจะเป็นพระขนาดเล็กกว่าเนื้อชินตะกั่ว
เราจะเทียบกัน
นะถ้าพี่จอมเทียบดูดีๆสององค์เนี่ยเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
พระผงเนี่ยจะเล็กกว่านะผงเนี่ยก็คือเป็นเนื้อผง
ครับผม
ใบลาน
อืม
นะฮะ ผสมลัก
ครับผม
นะครับแล้วก็มีการปิดทองด้านหน้าด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเราค่อยลงในรายละเอียดกัน
อืม ครับผม อันนี้วันนี้เรามาเรียนรู้ส่วนของเนื้อผงก่อนพิมพ์เนื้อผงนะครับพระ
ครับ ครับ
พิมพ์ เนื้อผงนี้วิธีการจัดสร้างแล้วก็
ครับ
แม่พิมพ์
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือแม่พิมพ์เนี่ยก็คือจริงๆแล้วแม่พิมพ์เนี่ยก็เป็นแบบเปิดก้น
ครับ
คล้ายๆพิมพ์ปิดตาพระปิดตาพุงป่องหรือพิมพ์แจกแม่ครัวมีการเปิดบริเวณด้านล่างของแม่พิมพ์
ครับผม ครับ
นะฮะเป็นแบบแม่พิมพ์แบบหน้าเดียว
พิมพ์หน้าเดียวนะครับ
ก็กดแล้วก็งัดขึ้นนะฮะเราจะสังเกตคือถ้าสังเกตเห็นไหมฮะด้านล่างเนี่ยมันจะ
อ่า
มีรอยข้างล่าง
ตรงจุดนี้เนาะ
ใช่ครับเป็นเวลาเขากดพิมพ์ลงไปแล้วเนี่ยเขาจะงัดขึ้นก็คือก่อนที่จะกดแม่พิมพ์เนี่ย
ครับ
นะฮะเขาจะเอาทองคำแท้
ครับ
นะฮะแปะลงไปในบริเวณบล็อก
ครับผม
แล้วก็ปั้นเนื้อเนี่ยกดลงไป
อืมครับผม
นะฮะ บางองค์เนี่ยก็มีการปาดหลัง
อ่า
บางองค์จะปรากฏรอยมือไอ้อย่างในหนังสือผมเนี่ยมีการปาดหลัง ถ้าพี่จอมสังเกตดูอย่างองค์ในหนังสือผมเนี่ย
ครับ
จะมีการปาดหลัง
ครับอันนี้ก็ปาด
อย่างนี้ก็เป็นรอยนิ้วมือ
อ่า
กดลงไป
เนี่ย
นะฮะคือพิมพ์แม่พิมพ์เนี่ยเท่าที่ผมพบเจอเนี่ยพิมพ์นี้เนี่ย
ครับ
มันจะมีอยู่สองแบบ
ครับ
แบบหนึ่งเนี่ยผมตั้งชื่อพิมพ์ของผมเองก็คือที่ผมดูเองนะฮะก็คือบริเวณท้องเนี่ยจะกลม
ครับ อ่าอันนี้ท้องจะกลม
ท้องเนี่ยบริเวณท้องจะกลม
อ่า
เห็นไหมฮะ ท้องจะกลมแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือท้อง
อันนี้คือท้องก็คือบริเวณนี้
ใช่ฮะท้องจะกลม
ใช่ไหมครับ ครับผม
เห็นไหมฮะแล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นท้องอลี
อีกแบบหนึ่งท้องรีก็คือองค์ที่ปิดทองเมื่อกี้อ่า
ใช่ฮะ เนี่ยท้องรีกับท้องกลมเท่าที่จะพบเจอนะฮะ
ครับ
เห็นอยู่สองแม่พิมพ์ นะฮะแต่ว่าอาจจะมีมากกว่านี้แต่ผมยังไม่เคยเห็น
อ่า อ่า ครับ
นะฮะแต่เท่าที่พบเจอที่หมุนเวียนอยู่ในวงการพระเราเนี่ยมีอยู่สองลักษณะ นะครับ
อ่า
ทีนี้ แบบที่เป็นท้องรีเนี่ย
ครับ
นะฮะสังเกตดูนะฮะพระจะใหญ่กว่าก็คือลำแขนใหญ่ๆจะใหญ่กว่า
ช่วงแขน
ใช่ ใช่ครับช่วงแขนจะใหญ่กว่า
ช่วงแขนฝั่ง
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
เห็นไหมฮะแล้วก็บริเวณมือที่ปิดพระพักตร์ก็คือบริเวณหน้าเนี่ย
ครับ
จะใหญ่เห็นไหมฮะใช่ครับผมมือจะใหญ่แขนจะใหญ่
ช่วงนี้เนาะ อ่า ครับ ครับผม
แล้วก็ข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งก็คือบริเวณท้องนี่จะติดกับท่อนแขน เนี่ยท่อนแขนตรงข้อมือเนี่ย
นะ
จะติดกันเลยเห็นไหมฮะใช่ฮะนะฮะ
ช่วงนี้นะครับ จะติดกันนะครับ
ครับช่วงนี้จะติดกันเลย
ช่วงนี้ ครับ แล้วก็ส่วน ด้านหน้านี่มีส่วนไหนอีกครับ
ด้านหน้าก็คือ หลักการพิจารณาใช่ไหมฮะหลักการพิจารณาก็คืออยากให้ดูมือนะฮะบริเวณถ้าเราสังเกตดูพี่จอมดูข้าง
ครับครับผม ครับ
มือเนี่ยจะปิด
ครับ
บริเวณพอดีกับเศียรเลยเนี่ยพี่
ก็คือตรงช่วงนี้เนาะ
ใช่ครับพี่จอมสังเกตดูเห็นไหมฮะมือเนี่ยบริเวณปลายนิ้วมือข้างบนเนี่ยจะปิดไปถึงเศียรข้างบนเลย
ครับ ครับ ถ้าเราดูจากรูปนี้ครับ
เห็นไหมฮะแล้วก็มือเนี่ยจะคล้ายๆเหมือนไม้พาย
ครับผม
จะเป็นลักษณะใหญ่ลงมาหาเล็ก
อืมก็คือ
เห็นไหมฮะในองค์ที่สวยๆเนี่ยนิ้วมือจะติดชัดเลย
อืมครับ
บางองค์ที่กดสวยๆแต่เนื่องด้วยว่า เวลากดไปแล้วเนี่ยคือเขามีการเอาทองคำแท้เนี่ยทองคำเปลวแท้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ปิดในหน้าแม่พิมพ์ก่อนแล้วก็กดลงไปเนี่ย
ครับ
บางองค์กดลึกๆเนี่ยมันจะเห็นเป็นร่องนิ้วเลย
อืม
แต่เนื่องด้วยที่ว่าพอมีทองคำไปปิดเนี่ยบริเวณนิ้วเนี่ยมันจะหายไปซะส่วนใหญ่
ครับ
อันนี้พูดถึงในกรณีถ้าองค์สวยนะมันจะเห็นเลย
อ่า ครับผม
ครับ
ส่วน เรื่องของ ส่วนต่อไปจากด้าน นิ้วมือลงมาแล้วก็มาถึง หัวไหล่
ครับ
หัวไหล่นี่ก็สองฝั่งจะไม่เท่ากัน
ก็คืออันนี้ มันเป็นที่ในแม่พิมพ์
ครับผม
นะฮะมันเป็นขึ้นที่ในแม่พิมพ์แต่ทีนี้ว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นจุดพิจารณาแยกว่าแท้หรือไม่แท้
ครับ ครับ
ลักษณะตรงนี้ คือถ้าแท้ไม่แท้เนี่ย ผมอยากให้สังเกตคือบริเวณท้องเนี่ยกับมือเนี่ยมันจะติดกันในพระแท้
ครับ ช่วงตรง ครับช่วงตรงท่อนแขน
ใช่ตรงบริเวณข้อมือเนี่ยกับท่อนแขนมาเนี่ยมันจะติดกันเลย
นะครับ นะครับ ครับ ครับผม
ในพระแท้นะแต่ส่วนในพระไม่แท้เนี่ยบริเวณร่องมือตรงเนี้ยมันจะห่างกัน
ตรงช่วงนี้
ใช่ครับผมมันจะห่างไป
จะห่าง
บริเวณตรงนี้แล้วก็ มิติแขนเนี่ยในพระแท้เนี่ยจะสังเกตว่าเขาจะกางออก
อ่า
เวลาเขาปิดพระพักตร์แล้วเขาจะกางออกลักษณะแบบนี้
ครับ
แต่ทีนี้ว่าในพระไม่แท้เนี่ยพิมพ์เขาจะไม่ถูกพิมพ์เขาจะแขนเขาจะแฟบลง
ต้องจดจำพิมพ์ให้ได้ก่อน
คือมันก็ยังเข้าเรื่องการจดจำแม่พิมพ์
ครับผม
ตรงนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญแม่พิมพ์พระเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญ
ครับ ครับ
นะฮะทีนี้ไล่ลงมาในส่วนของเท้าเห็นไหมฮะ
ตรงขา
ปลายเท้าเนี่ยจะมีการขยับขึ้น
ตรงไป
เห็นไหมครับ
ตรงส้นเท้านี่นะครับ
ใช่ฮะตรงส้นเท้าเนี่ย
จะกระดกขึ้นไป
จะเห็นเป็นกระโดดขึ้นไป
ครับผม
ตรงเนี้ย
ครับผม
ตรงนี้ก็เป็น อีกปัจจัยหนึ่ง
ครับผม
นะฮะเวลาเราสังเกตดูถ้าเวลาพระไม่แท้เนี่ยบริเวณส้นเท้าเนี่ยเขา
ครับ
จะเส้นจะเป็นเส้นตรงไปเลย
ตอนนี้เรา อีกพิมพ์หนึ่งอะครับและอีกพิมพ์หนึ่ง
อันนี้ก็คืออีกพิมพ์อีกแม่พิมพ์หนึ่งก็จะเป็นสะดือ เป็นท้องกลม
การ พิจารณาคล้ายกันไหมครับ
ก็หลักการลักษณะก็จะคล้ายกันเพียงแต่ว่าเห็นไหมฮะพอเป็นท้องกลมเนี่ย
ครับ ครับ
แขนก็จะเล็กกว่า
แขนที่เมื่อกี้ที่บอก
ใช่ฮะท่อนแขนเนี่ยถ้าเราเอาสองพิมพ์มาเทียบกันเราจะเห็นข้อแตกต่างชัดเลยว่าท่อนแขนเนี่ยลงข้อมือตรงเนี้ย
ท่อนแขนจะเล็กกว่า ครับ ครับ ครับ
จะเล็กกว่า
ครับ
นะในท้องไอองค์ที่เป็นพิมพ์ท้องรีเนี่ย
ครับ
ท่อนแขนตรงข้อมือจะใหญ่
อ่า
นะฮะอย่างองค์นี้ก็กดได้ค่อนข้างที่จะสวย
อืม
นะฮะเห็นไหมฮะร่องนิ้วมือเนี่ยจะชัด
ครับผม
เห็นไหมฮะ
ครับ
แล้วก็บริเวณมือที่ปิ
ครับ
ดพระพักตร์หรือปิดข้างปิดหน้าเนี่ยเห็นไหมก็ปิดจรดเศียรพระ
ครับ ครับ
หลักการลักษณะจะเหมือนกัน
อ่าครับผม
จะเหมือนกัน
อ่า
เห็นไหมองค์นี้ก็ยังเวลาเราสังเกตปลายเท้าก็ยังมีเหมือนกัน
ครับปลายเท้าก็ยังไอ พอ ทองที่หายไปเนี่ยทำให้เราเห็นปลายเท้ากระดกชัดขึ้นนะครับเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ ซอกแขนพวกนี้ต้องลึกใช่ไหมครับ
ใช่ฮะคือ ลักษณะมิติแขนเห็นไหมฮะที่ผมบอกว่าต้องจำพิมพ์พระเนี่ยเห็นไหมพิมพ์นี้ก็เหมือนกัน
ครับ ครับ
แขนก็จะลักษณะคล้ายกันกับพิมพ์ท้องรี
ครับ
นะฮะเห็นไหมเขาจะแกะแม่พิมพ์คล้ายกัน
อืมครับ ครับ
เวลาตรงท้องกับแขนเนี่ยจะองศาจะเหมือนกัน
อืม
คือจะไม่กางออกเยอะ
ครับ
หรือจะไม่ตกลงเยอะลักษณะวงแขนพระ
อืมแม่พิมพ์นี้ต้องแม่นๆเลย
ต้องจำฮะพิมพ์พระเป็นองค์ประกอบสำคัญเลย
พิมพ์นี้ครับ ครับ
นะพิมพ์จะบอกได้เลยว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราจดจำแม่พิมพ์ได้นะพิมพ์ก็จะบอกว่าพระแท้ไม่แท้เนี่ย
ครับ
เวลาเราเห็นแวบแรกนี่เรา จะเกิด พอที่จะแยกได้นะฮะแล้วก็ทีนี้เราก็ค่อยมาดูเรื่องรายละเอียดของเนื้อหาพระ
อ่าครับผม ครับ ส่วน ด้านหลัง
ครับ
ก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังนี้ด้านหลังครับ ผมขอด้านหลังองค์นี้ก่อน
ด้านหลังองค์นี้ก็เป็นการกดเห็นไหมจะสังเกตว่าเป็นรอยกดแล้วบอมลงไป
ครับผม
นะฮะก็คือด้านหลังเนี่ยพอหลังจากที่เขากดแม่พิมพ์ด้านหน้าไปแล้วปั๊บเนี่ยเขาก็จะเอาทองคำเนี่ย แปะบริเวณด้านหลังแล้วก็กดย้ำลงไปอีกทีหนึ่ง
อืม
นะฮะทีนี้ว่าไอเศษทองคราบทองพวกนี้
ครับ
ในลักษณะที่ว่าตอนกดแม่พิมพ์เนี่ยพระเนี่ยเขายัง ไม่เซ็ตตัวแห้ง
อืม
มันยังมีความหมาดอยู่เวลากดเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยทองมันจะซึมเข้าไปในเนื้อ
อืม
ในลักษณะพระแท้นะฮะแต่ส่วนในพระไม่แท้เนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะเอาทองเนี่ยมาปิดที่หลัง
อืม
นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่ง
อืม
นะฮะเรื่องทองคำเนี่ย
ครับ
ทองคำที่ปิดบนหลังพระ
ครับ แต่ข้างหลังนี้คือมีรอยนิ้วมือก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่เป็นเกณฑ์
ใช่ฮะ ไม่เป็นเกณฑ์นะฮะบางองค์ก็คือพอหลังจากกดไปแล้วปุ๊บเนี่ยเนื้อล้นเนี่ยเนื้อที่ล้นแม่พิมพ์เนี่ยเขาก็จะเอาไม้เนี่ยปาดออก
ครับผม ครับ
ทีนี้เราก็จะเห็นว่าพอเราปาดออกไปปุ๊บเนี่ยหลังก็จะเรียบ
อืม อืม
นะฮะอย่างองค์เห็นไหมฮะอย่างองค์เนี่ยหลังจะเรียบ
ครับ
องค์ท้องกลมเนี่ยหลังจะเรียบเห็นไหมเขาปาดทิ้งไป
อ่า อ่า
เห็นไหมไม่มีรอยกดนิ้วมือไอ้พวกนี้ไม่เป็นเกณฑ์เพราะว่ามันอยู่ที่คนที่กด
อืม
นะครับบางองค์กดปุ๊บเนี่ยก็เคาะแม่พิมพ์ออกมาเลย
อืม
หรือบางองค์เนี่ยพอปาดหลังปุ๊บเนี่ยเขาก็เคาะออกมา ไอ้เรื่องด้านหลังเนี่ยเรื่องรอยนิ้วมือนี้ยังไม่เป็นเกณฑ์
ครับ เดี๋ยว
เนี่ย
ส่วนครับ
อย่างองค์เนี้ยเขาก็ปิดทองเห็นไหมฮะแต่ทีนี้ว่าทำไมถามว่าทำไมทองมันหายไป
ครับ ครับ
ทำไมทองถึงหายไปพอเขากดปุ๊บเนี่ยเนื้อเขาหมาดอยู่ทีนี้พอตอนช่างที่เขากดเนี่ย
ครับ
นิ้วมือ
อ่า
ที่วางลงไปเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยแผ่นทองเนี่ยมันจะติดนิ้วขึ้นมาด้วย
ครับ ติดนิ้ว
เพราะว่าเนื้อยังไม่แห้งตัวทำให้ทองเนี่ยมันจะติดไม่เต็มหลัง
ติดไม่ได้เต็ม
ใช่ฮะเนี่ย
ครับผม
อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าทองหลุดไปนะฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่าตอนที่กดลงไปในพิมพ์พระแล้วเนี่ยทองที่แปะหลังพระเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยมันติดขึ้นมาในนิ้วเยอะ
อืมไม่ได้เกิด
ใช่ฮะ
จากการคล้องใช้เนาะ
ใช่ฮะ
อืม ส่วนด้านข้างเดี๋ยวดูด้านข้างนิดหนึ่งด้านข้างมีอะไรน่าสนใจไหมด้านข้างนี่มี
ด้านข้างก็จะเป็นเราจะเห็นในส่วนของความหนาบางของแม่พิมพ์บล็อก
อืม
ด้านนี้ก็คือตรงส่วนด้านข้างตรงนี้เห็นนะฮะโทษนะพี่
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของหน้าแม่พิมพ์เป็นส่วนของหน้าแม่พิมพ์
ครับ
ตรงเนี้ยเป็นส่วนของหน้าแม่พิมพ์
อ่าครับ ครับผม
ความหนาของแม่พิมพ์พระ
ครับ
ที่เขากดลงไป
อืม
นะครับ จริงๆด้านข้างนี่ก็คือไม่เป็นเกณฑ์บางทีเขาเคาะออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเนื้อมันล้นมาเขาก็จะเอามีดบ้าง
ครับ หาเอาอะไรปาด
มาปาดตัดให้เรียบร้อยทีนี้ไอ้ข้างเนี่ยยังไม่เป็นจุดพิจารณาแท้ไม่แท้
อืม ครับ
นะฮะแท้ไม่แท้ในแม่พิมพ์นี้อยากให้ดูด้านหน้า
ดูพิมพ์
ดูขนาดพระจดจำให้ได้
ดูพิมพ์ แล้วก็ เนื้อหาควร
ครับ
เนื้อหานี่ เป็น ผงพุกลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นใบลานผสมรัก
ใบลานผสมรัก
ใช่ครับ
ก็มีออกทั้ง ดำออกทั้งน้ำตาล
คือ
ใช่ไหมครับบางองค์
โดยมากเนี่ย คือในตำราเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพระผง
ครับ ครับ
เนื้อใบลานเผา
อืม
ผสมรัก ทีนี้ว่าไอโดยมากที่เราเจอเนี่ย
อืม ครับ
สีเนี่ยจะเป็นวรรณะดำอย่างเดียว
อืม
เป็นผงใบลานเผาในตำราที่เขาเขียนบอกว่า
ครับ
พระผง พิมพ์กรมหลวงชุมพรเนี่ย
ครับ
คือเนื้ออะไร เป็นผงใบลานเผาผสมรัก
อืม ครับ
แล้วก็ตอนวิธีสร้างก็จะมีบางองค์ปิดทองบางองค์ไม่ปิดทอง
ครับ
อันนี้ก็ไม่เป็นเกณฑ์นะฮะแต่ที่ว่า
ครับ
เท่าที่พบเจอเนี่ยส่วนมากเนี่ยปิดทองจะเยอะกว่า ไอ้องค์ที่แท้ไม่ปิดทองก็มี
อืม อืม
นะไม่ใช่ว่าแบบต้องเจอแล้วต้องปิดทองทุกองค์เนี่ยอันนี้ไม่เป็นเกณฑ์นะ
ครับ
แต่พูดถึงว่าเทียบสัดส่วนระหว่างองค์ที่พบเจอหมุนเวียนอยู่ในวงการพระเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย10 องค์เนี่ยอาจจะปิดทองประมาณ9องค์
ครับ ครับ
อีกองค์หนึ่งอาจจะไม่ปิดทอง
อืม
นะครับทีนี้อยากให้พิจารณาเรื่องพิมพ์เป็นหลัก
นะครับแล้ว
ระหว่างแท้ไม่แท้พวกนี้ในองค์ที่ไม่ปิดทองสมมติเราไปพบเจอเนี่ยองค์ไม่ปิดทองเอ๊ะ
ครับ
เป็นพระไม่แท้หรือเปล่าเราก็ต้องมาดูเรื่องพิมพ์ว่าพิมพ์เขาถูกไหม
ครับ
นะฮะถ้าพิมพ์ถูกนะครับวิธีสร้างพระถูก
ครับ
ก็มีโอกาสแท้
พระพิมพ์นี้มีการจารไหมครับ
จะไม่พบเจอรอยจาน
ไม่พบเจอรอยจารนะครับ
ครับจะไม่พบเจอ
ครับผม ผม สรุปนิดนึงว่าพระพิมพ์เนี้ย น่าจะต้องดูจากพิมพ์พระ
ถูกต้องฮะ
นะครับพิมพ์พระเป็นหลัก
คือสรุป ในท้ายคลิปเนี่ยนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยหลักการพิจารณาเนี่ยพิมพ์ นะฮะข้อแรกเลยข้อที่2เนี่ยถ้ามีโอกาสได้ดูพระแท้เนี่ยให้จดจำเรื่องขนาดพระ
ครับ ครับ ครับ
นะครับไอ้นี้เป็นข้อบ่งชี้
ครับ
นะฮะเป็นข้อบ่งชี้ในการจะเช่าหาเลย
ครับ
นะฮะว่า คือ ในของไม่แท้เนี่ยคือบางทีเขาไม่รู้ขนาด
อ่าครับผม
แล้วก็ด้วยที่ว่าพระชนิดนี้เนี่ยเป็นพระที่แพงมานาน
อ่า
คนที่มีพระแท้เขาก็ไม่กล้า
ครับ
เอาไปถอดแม่พิมพ์
ครับ
อย่างองค์แบบนี้สมัยก่อนย้อนไปเมื่อผมถามนักเล่นรุ่นเก่าเนี่ย ย้อนไปเมื่อประมาณสัก20 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ถามผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ผมสนิทด้วยเนี่ยเขาเช่าในสนามพระท่าพระจันทร์เนี่ยสมัยนั้น70,000
ครับ
บาท เนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย
อืม
ถือว่าแพงมาก
ครับ
อย่างพระชัยวัฒน์หม่อมมิตรสวยเลยในยุคนั้นเนี่ยองค์หนึ่งประมาณ
ครับ
50,000 กว่าบาท
ครับ
<coughs> อย่างพระปิดตากรมหลวงเนี่ยองค์ละ 70,000ซึ่งถามว่าคนที่มีพระแท้แบบนี้เขาก็ไม่กล้าเอาไปถอดพิมพ์เพราะว่าด้วยที่ว่าเป็นพระผง
อืม อ่า ใช่
ทีนี้คนที่สร้างพระไม่แท้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จินตนาการพิมพ์ขึ้นมาเอง
อืมครับ
จินตนาการพิมพ์ก็โดยที่ว่าไม่รู้ขนาดสัดส่วนของพระ
ครับ
ว่าขนาดจริงเนี่ยมีความเล็กเท่าไหร่
ครับ
เนี่ยที่ไปที่มาก็คือถ้าสุดท้ายสรุปเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยถ้าได้ดูพระแท้
ครับ
นะฮะจะได้รู้ว่าขนาดพระเนี่ยเป็นขนาดไหน
ครับแล้วก็
อีกข้อหนึ่ง
เนื้อหามวลสารเนี่ยเราก็ดูแต่ว่าเป็นองค์ประกอบข้างหลัง
ใช่ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ดูเลยนะครับ
ครับ
องค์ประกอบข้างหลังเราจะดูจากพิมพ์พระของเราบางคนบอกเอ้ยทำไม
ครับ
ไม่ดูเนื้อมันถึง แต่จริงๆแล้วถ้าพิมพ์มันผิด มันก็เนื้อหาแล้วถ้าเราดูเนื้อหามาก่อนเนี่ย เราก็อาจจะหลง
ครับ ใช่ฮะคือถามว่าพระมัน พระเก๊
ครับ
เขาทำให้เก่าได้แต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้คือพิมพ์
ครับผม
ตรงนี้ฮะ
ครับผม สำหรับใครที่มีพระพิมพ์นี้แล้วต้องการจะ แบ่งปันให้เรา
ครับยินดีนะฮะมาพบเจอผมได้นะฮะที่ร้านชั้น3พันทิพย์งามวงวานนะครับหรือ
นะครับ ครับ ครับผม
ส่งภาพมาทาง LINE แอด
ครับ
ของรายการเราได้นะครับ
ครับ แล้วส่วน คนที่ต้องการที่จะเช็คพระนะครับ
ครับ
เรามีเว็บไซต์
ครับ
ชื่อเว็บไซต์ เป็นแอปนะครับชื่อเช็คพระ
ครับเป็นแอป
นะครับ search เข้าไปแล้วก็จะมีขั้นตอน ในการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็
ครับ
มันสามารถเช็คพระได้
ได้ทุกประเภท
ได้ทุกประเภทเลย
แต่จริงๆนี้แอปเนี่ยก็คือเป็นอีกช่องทางหนึ่ง นะฮะใน
ในการ
LINE แอดเราไม่ได้รับเช็คพระอันนี้ผมเรียนก่อนนะครับเพราะว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านบางทีส่งพระมาสอบถามเยอะมากเลยนะว่าพระแท้หรือไม่แท้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรเอา ตรงจุด ของเรานะครับ
ครับ
นะ ถ้าจะเอาสะดวกและเอามีผล แท้เก๊เข้าไปเช็คที่แอปเช็คพระเลย
ครับ ครับเราจะมี
นะครับ
ช่องทางให้
แล้วก็ ซึ่งพจน์ก็เป็น กรรมการดูคนหนึ่งในสายหลวงปู่ศุข
ครับ
นอกจากนี้ยัง มีพระผง
มีผู้ชำนาญการอีกหลายๆท่าน
ซึ่งเป็นตัวจริงของสายนั้นๆนะครับทั้งพระหล่อพระผงมีทุกแขนงเลยทั้งเครื่องรางอะไรต่างๆนะครับลองเข้าไปแล้วก็
ครับมีผู้ชำนาญการอีกหลายๆท่าน ครับ ครับ
อีกไม่นานเราก็อาจจะมี คอนเทนต์ดีๆ
ครับ
กับแอปเช็คพระเนี่ยมาให้สมาชิกเรา
ครับก็อาจจะเชิญเจ้าของแอปเลยมาออกรายการแล้วก็มาสัมภาษณ์
นะครับ ครับผม
ครับ
แล้วก็อาจจะมี โปรโมทเขาเรียกว่าอะไรให้สิทธิพิเศษ
ครับ
สำหรับสมาชิกเรา
ครับ
นะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้พจน์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ท้ายคลิปนี้ก็อยากให้จดจำเรื่องแม่พิมพ์นะฮะในส่วนพิมพ์พระผงกรมหลวงชุมพร
ครับ ครับ
นะฮะจำเรื่องแม่พิมพ์จำเรื่องขนาด
ครับ
อันนี้เป็นปัจจัยในการเช่าหาพระเลย
ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายองค์จริง
นะครับ ครับ
ลงไว้ให้ด้วยนะครับว่า
ว่าขนาดประมาณเท่าไหร่
ครับผม
นะครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
ได้ประโยชน์พอสมควรนะ
ครับ
สำหรับคนที่เริ่มแล้วก็ ที่ มีอยู่ต้องการ ลองดูเหมือนเรานะครับ
ครับ
แล้วจะได้ความรู้
ครับ
นะครับถ้าไม่แน่ใจและต้องการอยากจะขายอย่าลืมนะครับตรง LINE แอดนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน
ครับ ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ